สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน พ้อกันกับแมวเหมียวอีกแล้วเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้มาแซบๆ นำกันจ้ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องกินต้มเปื่อยจ้ะพี่น้อง ต้มเปื่อย 30 กีบ หรือผ้าขี้ริ้วของเฮานะจ้ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้มาแซบๆ นำกันจ้ะ ช่วงนี้ก็สิเป็นเครื่องในฟีเวอร์จักหน่อยจ้ะ กับแจ่วข้าวคั่วจ้ะ ขาดบ่ได้ข้าวเหนียวของเฮาจ้ะพี่น้องค่ะ มา จกข้าวเหนียวก่อน ผักแกล้มของเฮาก็เป็นผัก มาแซ่บๆ นำกัน บ่เว้าหลายยายความนะจ๊ะพี่น้อง ก่อนสิไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจแมวเหมียวนำแน่เด้อจ้ะพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปจ้ะพี่น้อง มาแซ่บๆ กันค่ะพี่น้อง อันนี้คือเป็นสีใหญ่ๆ อันนี้เขาว่าเป็นคันแทนาจ้ะทุกคน มา บ่ฮู้ว่าเปื่อยบ่เนาะ แต่ก็ต้มอยู่ นี่จังซี่เลยจ้ะ นี่ จุจังซี่เลย มา คือตอนนี้พี่น้อง มาติดคักแท้ ขอตอนนี้หน่อยก่อนเนาะ เปื่อยแฮงค่ะทุกคน เปื่อยแฮง อันนี้เป็นวิดโลบ ขาวๆ เลยจ้ะ กรอบๆ เป็นแนวหากินยากเลยทุกคน เวลาต้มก็ยาก เกรงใจคนในบ้าน <laughs> จุข้าวเหนียว ดีแน่บ่เหม็นจ้ะทุกคน แต่ก็มีกลิ่นแน่ หังบ่รุนแรง ปกติถ้ามีกลิ่นแมวเหมียวนี่กินบ่ได้เลยเด้ อันนี้มันได้อยู่ ตะไคร้ใบบักหูดใส่หลายๆ จ้ะ เฮาก็คั้นน้ำส้มสายชู คั้นแป้งดีๆ คั้นเกลือ กลิ่นหายปานปลิดทิ้ง ถ้าเฮาเฮ็ดเอง เฮามั่นใจเด้อพี่น้อง เฮ็ดเครื่องในต้องเฮ็ดกินเอง อีกจักคำก่อนทุกคน อิ่มแล้วจ้ะพี่น้องคะ อิ่มแล้วกระโดดฮ้านเวทีคือเก่า จั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจแมวเหมียวแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง สิได้นำเมนูเด็ดๆ มาสู่เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะจ้ะพี่น้องคะ จั่งพ้อกันใหม่ ขอบคุณหลายๆ สำหรับการรับชมจ้า